ก่อนฟังในห้องประชุมนะคะก็บอกว่ามีสมาชิกศรีกรุงเนี่ยไปอบรมต่ออายุบัตรเนาะ แล้วเขาไม่เคยเข้าห้องเรียนเลยไม่เคยเข้าห้องประชุมเลย เขาไม่รู้แผนการตลาด เขาก็มีแค่บัตรนายหน้าแล้วก็ขาย อย่างเดียวเท่านั้น มันก็ไม่แปลกนี่แล้วมันเสียหายตรงไหนล่ะ ตามแผนการตลาด MGM คนมีบัตรนายหน้าคือระดับ 5 นะคะ ค่าคอมที่ได้จะบวกค่าตำแหน่งให้อีก 3% แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมียอดสะสมใน 3 เดือน คุณจะปรับเป็นระดับ 4 ปรับแล้วได้อะไรล่ะ ค่าตำแหน่งเพิ่มอีก 4% ยกตัวอย่างคอม 12 เนี่ยพอคุณอยู่ระดับ 4 แล้วเนี่ย คุณจะมีคอมเพิ่มอีก 4% เป็น 16 ระดับ 3 ก็คือ ยอด 900,000 ใน 3 เดือน คอมเพิ่มอีก 5% ระดับ 2 ก็คือ2 ล้าน 7 ใน 3 เดือนนะคะอันนี้พิมพ์ศูนย์ตกไปตัวหนึ่งนะคะ มีคอมเพิ่มอีก 5.5% ค่ะส่วนระดับ 1 6 ล้านใน 3 เดือนมีคอมเพิ่มอีก 6% นี่คือตารางแผนการตลาด MGM นะคะลองไปศึกษาดูนะ เนี่ยนะคะ นะตัวเลขค่าตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นตอนนี้เรามี 12 ระดับนะแล้วอันนี้เป็นเกณฑ์ในการปรับระดับค่ะ คราวนี้มาดูต่อ แล้ว สมมติท่านเหล่านี้โหขายไปได้2 ล้านละอะไรละไม่เคยดูระบบหลังบ้านเลยไม่รู้แผนการตลาดเลย ไม่เคยปรับระดับเลย แล้วคอมที่เขาควรจะได้ล่ะคะ เห็นไหมแล้วแผนการตลาดของเราอะไม่ต้องรักษายอดด้วยตำแหน่งไม่มีลงด้วยนะคะ นี่ไงระดับสมาชิกขึ้นแล้วไม่มีลง ยอดตกอะไรก็ได้ค่าตำแหน่งเท่าเดิม เนี่ยถ้าเราเรียนรู้แผนการตลาดเราจะเก็บเงินที่หล่นหายได้นะคะนี่คือประโยชน์ของการเรียนรู้ แจ็คหม่าบอกว่าผมไม่อยากตายคาออฟฟิศผมอยากตายริมชายหาด คุณรู้ไหมว่าในแผนการตลาด MGM คุณเลือกได้นะคุณจะนั่งทำงานให้มีรายได้หรือจะใช้ระบบทำงานแทนคุณก็มีรายได้ สมมติว่านักขายเนี่ย ขาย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 วันละ8 ชั่วโมงสมมติว่าเขาได้วันละ 20,000 นะ ถ้าเขาอยากได้ 40,000 เขาต้องทำงาน16 ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ เยอะกว่า24 ชั่วโมงเนี่ยเขาต้องทำไงคะ มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นการรวยแบบนี้มันรวยแบบเหนื่อยนะ คุณต้องเอาเวลาไปทำงานทุกครั้งเลยต้องทำงานทุกครั้งเพื่อให้ได้เงินมานะ ถ้าคุณไม่ทำงานคุณก็ไม่ได้เงินก้อนนี้เลย แต่นักขยายสมาชิกค่ะ เขาก็คุยกับคนแค่วันละ 1-2 ชั่วโมงอะ ทำงานแค่วันละนิดวันละหน่อยอะทำไปเรื่อยๆเขาได้ลูกค้าสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะมีลูกค้ากี่ร้อยกี่พันคนก็มีเจ้าหน้าที่ศรีกรุงเช็คเบี้ยแจ้งงานเตือนต่ออายุให้ ทุกครั้งที่มีการซื้อซ้ำ Passive Income เกิดขึ้นทุกครั้งเลย แปลว่าเหนื่อยน้อยได้เยอะและรายได้โตขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมหยุดทำรายได้ยังไม่หยุดเลยอะ ดังนั้นถ้าคุณอยากเข้าใจไอเดียนี้ก็ไปดูสบายยาวถ้าเราขี้เกียจเป็นนะคะ หรือว่าถ้าอยากเข้าใจไอเดียทำน้อยได้มาก ได้เงินประมาณเท่าไหร่ไปดูขายไว้ใช้ขยายเพื่อเก็บนาทีที่ 22 ของเล็กน้อยไม่จำกัดเท่ากับมหาศาลนะคะ และถ้าคุณเคยซื้อ 20,000 เนี่ย วันหนึ่งมีคนบอกว่าเฮ้ยคุณจ่ายแค่ 17,600 ก็พอ คุณอยากซื้อกับใคร คุณอยากกลับแล้วพอคุณเคยซื้อ 17,600 เนี่ย คุณจะกลับไปซื้อ 20,000 อีกไหม ถ้าคุณตอบว่าโอ้ใครจะไปซื้อ 20,000 ซื้อ 17,600 สิ แสดงว่าคุณกำลังยอมรับว่าตลาดลูกค้าสมาชิกจะโตขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตลาดการขายจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ การคืนผลประโยชน์ตรงนี้ คืนให้กับลูกค้าไปเนี่ย จะเกิดการซื้อซ้ำค่ะ และไม่ต้องทำการตลาดใหม่ แถมเขาแนะนำบอกต่อให้ด้วยนะ ทุกครั้งที่มีการซื้อซ้ำ ค่าตำแหน่งค่าแนะนำเกิดขึ้นเสมอค่ะ กฎหมายบังคับซื้อเราทำให้เขาประหยัดขึ้นเนี่ย มันน่าซื้อซ้ำไหมคะ และทุกครั้งที่มีการซื้อซ้ำ ค่าแนะนำและค่าตำแหน่งเป็นของสายงานนั้นเสมอ คุณเคยแนะนำใครไว้ไหมล่ะ เข้ามาซื้อเมื่อไหร่ ค่าแนะนำค่าตำแหน่งเกิดขึ้นเสมอค่ะ และถ้าอยากได้ค่าตำแหน่ง อย่าลืมมีบัตรนายหน้าด้วยนะคะ จะมีรายได้2ก้อนนะ ลองไปดูคลิป 1% ชนะ 3.35% นะ แล้วคุณจะเข้าใจค่ะ